สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากอาจารย์น๊อตตี้พารวยกันค่ะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์น๊อตตี้จะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรให้พวกเราบ้าง
นะเด่นแค่5นี่แหละ505 5056 51ประมาณเนี้ย105อ่ะงวดหน้านะครับ ไปหาลอตเตอรี่ฝากไปด้วยนะครับงวดหน้าเด่น5ไปหาลอตเตอรี่ก็คือ เดี๋ยว105ไว้ก่อนแค่นี้แหละ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์น๊อตตี้พารวยด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ